เจอที่ไหนครับ
นี่นี่นี่คนนี้
อ๋อในห้องน้ำเหรอ เออ
เนี่ย เพิ่นน่ะอยู่ไสคะนี่นะอยู่ไสแม่
อยู่ขอนแก่นไกลๆศิลป์
อยู่กาฬสินธุ์
อำเภอห้วยเม็กค่ะ
จ้าโอ้ นี่นะคะ เพิ่นก็ได้อันนะ อันนั้นที่ขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบคุณนะครับ
นี่แหละค่ะ เพิ่นก็เป็นพลเมืองดีนะคะ เจอกระเป๋าของนัทชิลล์ก็ได้เอาคืนให้นัทชิลล์แล้วเนาะค่ะมื้อนี้ ค่าแต่นนะ
ให้
ฟ้าว
มื้อนี้เจ้าแม่เพิ่นสิให้โชคแล้วมื้อนี้ตั้งใจมากคักแล้ว
แมนแมนค่ะแมนค่ะ มาครั้งแรกเนาะกับพอดีนะคะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่
แล้ว ถ้ามีบ่เอาสิหลายก็นี่เสียวหลายก็นี่ดิบัดนี้
แมนว่าค่ะแมนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่
เออเพิ่นสิให้จ้า
คืนของนะคะ
มือกล้อง
อันนี้คือช่องอมรินทร์ได้
เบิ่งอยู่เด้เบิ่งอยู่เด้ รู้จักอยู่เด้
แมนบ่เออ
เออเบิ่งอยู่ติดตามอยู่เด้
นี่แหละ
แต่ช่องนี้ยังก็ช่องนี้จะท่านได้ติดตามจะเทียอยู่นี่
นี่แหละ นี่แหละเจ้าเห็นอยู่ดอกนี่ขอสิลงคลิปเจ้าเดี๋ยวนี้แหละจ้านี่
ชาแนลอีหยัง อีหยังก่อนของ
<laughs> น้องนัทเจอแล้วค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ
ของอีหยังอ่ะผู้หญิงแว่นตาไหมใหญ่ๆไหม
ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ
คือว่าหยังก่อนฮะ
พี่เป้
บ่แม่นมีหญิงไหมผมยาว
<laughs> บทโอ้
ใส่หมวกจอก
เด็กเด้อเด็กเด้อเด็กเด้อจักแม่นไผเด็กอือหลาย
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ แต่ว่าเรา
<laughs> ค่ะ